วันนี้นะจะพาทุกคนไปกินร้านชาบูคนโสดนะครับเขาเป็นแบบโต๊ะคนเดียวหม้อคนเดียวนี่เป็นเตาเดียวนะครับโอ้โห ลายสวยมาก โอ้ นะเดี๋ยวเราจะมาจุ่มไข่แล้วก็ใส่ข้าว โอ้ อันนี้คือแบบมงลงมาก โอ้ย The best น้ำจิ้มงา ที่สุดของน้ำจิ้มงาอยู่ที่นี่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NutApiwich นะครับไหนซาวเสียงหน่อยว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับมีใครโสดบ้างนะครับเลข1นะฮะโสดเลข2ก็คือไม่โสดเลข3ก็คือแล้วแต่คนถาม คุณเป็นแบบไหนนะครับมาคอมเมนต์กันหน่อยคือที่ถามอ่ะไม่ใช่อะไรเพราะว่าวันนี้นะจะพาทุกคนไปกินร้านชาบูคนโสดนะครับคือเขาจะแบบมีเตาเอาไว้ส่วนตัวปกติแล้วอ่ะเวลาไปกินชาบูก็ชอบไปกินกับเพื่อนใช่ไหมกินเป็นแก๊งเพราะว่าโต๊ะใหญ่แล้วก็ต้องกินแบบ2คน3คน4คนถ้าเกิดเราไปนั่งกินคนเดียวมันก็เหงาเหงาแต่ว่าร้านนี้เนี่ยเขามีแบบเตาส่วนตัวนะครับแล้วทั้งร้านอ่ะคือเป็นเตาส่วนตัวประมาณ 80% แล้วก็มีโต๊ะอยู่แค่ 20% เองก็คืออารมณ์แบบถ้าใครมากินคนเดียวอ่ะมีแนวโน้มว่าจะโสดนะครับอาจจะแบบได้คู่จากที่ร้านอาหารก็ได้ทุกคนร้านที่เราจะกินเนี่ยชื่อว่าฮิโตริข้างหลังนี้นะครับเพิ่งเปิดเลยเป็นสาขาใหม่ที่ Mega บางนาใครมาไม่ถูกเนี่ยก็เดินจากที่นัดเดินมาเมื่อกี้ลงอีเกียใช่ป่ะแล้วก็เดินก็จะเจอกับร้าน HiITORI SHABU วันนี้พาน้องๆมาด้วย2คนนะครับน้องเชียร์แล้วก็ยศเหมือนเดิมโสดหรือเปล่า
ข้อสามแล้วกัน
เอ้ยแล้วแต่คนถามด้วยว่าโอ้โห ไปเข้าไปในร้านกัน สวัสดีครับ ครับหนึ่งที่ครับกินคนเดียว หนึ่งที่ครับ
พาเข้าใหม่หนึ่งท่านครับ
อิราชัยมาเซ นี่เห็นปะเขาเป็นแบบโต๊ะคนเดียวหม้อคนเดียวนี่เป็นเตาเดียวนะครับแล้วก็นั่งกินคนเดียวแบบไม่ต้องเหงานะครับคือเขาจะมีที่เป็นโต๊ะอยู่แค่มุมนู้นเองนะครับเป็นแบบเนี่ยแก๊งเพื่อนตรงนู้นแล้วก็ทุกร้านทั้งร้านอ่ะกินคนเดียวหมดคนที่มากินร้านนี้ไม่ต้องกลัวเหงานัดอ่ะเคยกินแล้วที่สยามพารากอนรอบนึงเมื่อปีที่แล้วแล้วชอบมากส่วนตัวคือแบบ love ร้านนี้มากๆไม่ผิดหวังบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยทุกคนเห็นคลิปเนี้ย มากินได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนเนื้อคือแบบดีมากละลายในปากแล้วก็เชฟเขาอะหั่นเนื้อกันสดข้างหน้าเลยเนี่ยเขาหั่นกันตรงเนี้ยถ้าเกิดสั่งก็คือแบบมั่นใจได้ว่าสดแน่นอนแล้วน้ำจิ้มที่ต้องสั่งคือแบบน้ำจิ้มงาแล้วก็มันมีเอกระเทียมของเขาคืออร่อยมากไอกระเทียมอะไปใส่น้ำจิ้มแล้วก็จิ้มกับเนื้อคือแบบ อ๋อฟินถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำจิ้มงาไม่มีกระเทียมแล้วจะกลับไม่กิน
ลูกค้าขอเพิ่มได้
ขอเพิ่มได้ใช่ไหม
ตอนนี้ฉลองเปิดสาขาใหม่เซตที่2ลด 30% นะครับเรา
เซตที่2ลด 30% ถึงเมื่อไหร่ครับ
ใช่ ถึงสิ้นเดือนนี้ครับผม
ถึงสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือน
วันที่ 31 กรกฎาคมครับ
ใครเห็นคลิปนี้ก็รีบมาถล่มนะฮะงั้นเดี๋ยววันนี้เราจัดไปเลย2เซตแล้วกันเป็นเซตน้ำดำแล้วก็เป็นเซตชาบูแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูเมนูกันนะฮะทุกคน อันนี้จะเป็นเซต sukiyaki แล้วก็อันนี้จะเป็นเซตชาบูชาบูต่างกันที่แบบน้ำจิ้มแล้วก็ตัวหม้อนะฮะถ้าเกิดว่าหม้อน้ำดำเนี่ยก็จะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับแล้วก็ส่วนหม้อชาบูเนี่ยก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งเป็นน้ำใสตัวเนื้อเนี่ยเราก็เลือกได้เหมือนกันนะคือเนื้อที่เราชอบแบบเป็นเนื้อตัวนี้ซาบูตงนะเป็นเนื้อแบบ นุ่มๆละลายนะครับแล้วก็ที่ recommend เลยก็จะเป็นตัวนี้ก็เดี๋ยวสั่งด้วยแล้วก็สมมุติคนที่แบบรู้สึกว่าอยากจะกินเนื้อหลายๆอย่างอ่ะก็สั่งอันนี้ไปแล้วก็มีหมูด้วย ผมเอาเซตนี้ครับ นี่มั่นใจได้เลยว่าเนื้อของเราสดจริงๆนะครับก็คือมาหั่นให้ดูตรงข้างหน้านะครับโอ้โห ดูดีมากเลยอ่ะ เซตตรงนี้เขาจะมีพวกเครื่องเคียงมาให้จะมีแบบน้ำพริกเผาญี่ปุ่น กระเทียมต่างๆกระเทียม ต้นหอมแล้วก็แบบหัวไชเท้าก็คือเลือกใส่ได้ตามใจชอบนะครับทุกคนว่าแล้วไปญี่ปุ่นเดือนอะไรดีอะ มาเด็กก็ชวนเที่ยวเลยเนาะอยากให้นัดไปเดือนอะไรเดือน8เดือน9เดือน10หรือไปช่วงแบบก่อนสงกรานต์ดีแบบว่าลงคลิปช่วงไหนดีนะจะได้แบบเตรียมตัวถูกเผื่อจะได้มีอะไรแทงอัปเดตร้านใหม่ๆอร่อยๆให้กับทุกคน โอเคตอนนี้เซตที่นัดสั่งมาลงเรียบร้อยแล้วตอนที่เขาเสิร์ฟเนี่ยเขาก็จัดเรียงมาสวยงามแต่ว่ามันจะไม่เข้ามาอยู่ในกล้องนะก็เลยจัดเรียงใหม่นะครับขอเอาแบบเนื้อมาชูโรงเลยนะฮะนี่เนื้อตัวแรกที่เราสั่งนะครับดูลายดิ โอ้โห คือในเซตอะมันจะมีเนื้อซาบูตงนะฮะที่เราสั่งไปเป็น A5 นะฮะสังเกตจากป้ายตัวนี้นะครับแล้วก็ข้าวอันนี้เปลี่ยนเป็นข้าวอบจากข้าวสวยนะครับแล้วก็เขาจะเสิร์ฟกับเซตผักมาให้ แล้วก็อันนี้เป็นมันหมูอันนี้เป็นการกินสไตล์แบบคันไซคือเดี๋ยวเขาจะเอามันหมูอ่ะใส่เข้าไปในนี้ก่อนแล้วเราก็ เหมือนกับใส่ sukiyaki แล้วก็ใส่เนื้อนะครับนอกจากนี้ความอลังคืออะไร appetizer ดูอันนี้เป็นหอยเป๋าฮื้อแล้วก็เป็นผักจักรพรรดินี่ แล้วก็มีไข่เซตหนึ่งก็จะได้แบบนี้ทุกคนเดี๋ยวขอกินแบบ appetizer ก่อนกินเนื้อ เป่าฮื้อนะฮะ สดดีอร่อย ลองกินผักมั่ง ผักจักรพรรดิ โอ้โห ผักดีมากอ่ะ รสชาติดีแล้วมันก็กรอบอ่ะ โอเคเราจะเริ่มกิน sukiyaki เลยนะครับจะมีวิธีการทำอยู่ข้างๆอันนี้เป็นสไตล์แบบคันไซนะครับคืออันดับแรกเนี่ยให้เราเปิดเตานะฮะแล้วก็ตีไข่ เราแบบเตาสุกเนื้อสุกแล้วก็จิ้มไข่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บ ก็โรยน้ำตาลแล้วก็ย่างเนื้อทามันหมูก่อนโรยน้ำตาลแล้วย่างเนื้อ ไม่เคยเห็น ใส่น้ำตาล แล้วก็ยังไงนะย่างเนื้อเลยนะครับเป็นเนื้อซาบูตง A5 อย่างนี้เหรอย่างแป๊บหนึ่ง พลิกไปพลิกมาแล้วก็เติมน้ำวาริชิตะเข้าไปเป็นน้ำดำ โอ้ โหดูดิดูเนื้อดิ คนมันแบบ น่ากินมาก คือชิ้นแรกอ่ะเราจะโชว์ step ของเขาแต่ชิ้นต่อไปอ่ะนายกินแบบนั้นนะใส่เลย โอเคได้แล้วนะฮะโหหอมเนื้อมากเราจะใส่ในถ้วยไข่ของเรา ว้าบ อร่อยมาก มันหอมหอมหวานหวานอ่ะด้วยความที่แบบมันมีน้ำตาลอ่ะมันก็เลยแบบ หวานขึ้นอ่ะโหอร่อยมากเลย เฮ้ยเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงใส่น้ำตาลเพราะไอ้ตัวปกติสุกี้ยากี้อ่ะน้ำมันจะมีความเค็มๆใช่ไหมพอมันมีน้ำตาลอ่ะมันก็ช่วยแบบเปิดรสอีกรสหนึ่งก็คือมีทั้งเค็มมีทั้งหวานขั้นตอนต่อไปให้เราใส่ผักก่อนนะฮะอ่ะเราใส่ผักเข้าไปเพราะว่าในผักมันก็จะมีน้ำอยู่ ไม่มีที่ใส่เนื้อแล้ว ต่อไปใส่ไปเลยเนื้อ โอ้โหดีมากอ่ะ โอ้โห โอ้ดูดีมาก เดี๋ยวเราจะกินกับข้าวนะทีนี้แบบว่ามีเดียมมีเดียมแดงๆอย่างนี้แหละ นะเดี๋ยวเราจะมาจุ่มไข่แล้วก็ใส่ข้าว โอ้โห โอ้ on top ไปบนข้าวเลย ข้าวเขาแบบ อร่อยมากเม็ดอ้วนๆ คือตัวเนื้ออันเนี้ย ถึงแม้จะมีไขมันแทรกก็ตามแต่ว่าแบบมันไม่เลี่ยนเท่าไหร่ จะเอา เส้นบุกใส่เข้าไปเลยแล้วกันนะ เนื้อฐานแรกก็คือจะหมดแล้ว โอ้ อันเนี้ยเราจะเปลี่ยนจากการจิ้มไข่เป็นจิ้มน้ำจิ้มงาให้ทุกคนดูน้ำจิ้มงาคือของเขาอร่อยมากคือเดี๋ยวน้ำจิ้มงานะจะใส่น้ำมันพริกเผาญี่ปุ่นลงไปเพื่อเพิ่มความเผ็ดนิดนึง ปั๊บ โอเค โอ้ย The best น้ำจิ้มงา ที่สุดของน้ำจิ้มงาอยู่ที่นี่ เข้มข้น หอม อร่อยมาก เนื้อเซตแรกของเราหมดแล้วนะครับที่สั่ง à la carte เพิ่มมามี2ตัวเป็นเนื้อโจโรสึ A5 แล้วก็เนื้ออากิตะ A5 โอ้ลายสวยมากคือเนื้ออากิตะมันจะเป็นเนื้อที่แบบมันละลายมากกว่านะครับเป็นเนื้อส่วนสันนอกนะครับส่วนอันนี้เป็นเนื้อโจโรสึนะครับเป็นเนื้อส่วนคอไปถึงไหล่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินอากิตะก่อนนะฮะเป็นเนื้อส่วนที่มันแทรกเยอะๆนะครับโอ้โหดูลายเนื้อชัดก่อน โอ้โห ลายสวยมาก ว้าว ท่านต้องอร่อยมากแน่เลยเราเรียกเป็นท่านแล้วนะฮะท่านเนื้ออากิตะ ยั่ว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  อันนี้คือแบบมงลงมากนุ่ม หอมมันเนื้อ ใครอยากได้เนื้อแบบละลายในปากอ่ะ ต้องกินเนื้ออันนี้คือแบบ สุดยอด เดี๋ยวมาลองเนื้อส่วนต่อไปบ้างนะครับเนื้อโจโรสึ คลิปนี้จะมียศเข้าออกเข้าออกบ่อยนะครับทุกคนข้างหลัง ก็ไม่ต้องรำคาญนะ ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวจะเลี่ยงให้มากที่สุดแล้วกันนะ ได้แล้ว โอ้ ไม่พอเดี๋ยวเราใส่นี่เพิ่มดีกว่าน้ำมันพริกเผาคือที่เนี่ยมันไม่ได้เผ็ดมากเราชอบที่มันแบบมันมีกระเทียมอยู่ข้างในมันกรุบกรอบอย่างเงี้ยเห็นปะ นี่ ขอบคุณครับมาเร็วมาก ตัวเนื้อเมื่อกี้ไม่ได้ ถ้าลำดับความชอบชอบเนื้ออันแรกสุดลองมาเนื้อที่มันเมื่อกี้อันนี้เป็นเนื้ออันดับ3ถามว่าอร่อยไหมอร่อยถ้า prefer ให้สั่งใหม่ก็สั่งอันแรก โอเค เดี๋ยวน่าจะเปลี่ยนเซตแล้วจาก sukiyaki เป็นชาบูชาบูนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนหม้อเปลี่ยนเซตทุกอย่างแล้วขอเคลียร์แป๊บนึงเดี๋ยวระหว่างเราเขาเปลี่ยนเซตนะครับขอแนะนำราคาก่อนจริงๆแล้วอันนั้นแปะราคาเอาไว้แล้วในทุกๆเซตนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเนื้อ5ชิ้นนะครับ690 บาทคือราคาดีมากแบบเป็นเนื้อ A5 ด้วยได้ยินคำว่า A5 แบบในร้านแบบนี้ก็แบบเป็นพันแล้วใช่ปะอันนี้690ก็คือ ได้ฐานนี้เลยคุ้มมากนะฮะเอามาได้เลยครับพี่โอเกรงใจเห็นเราพูดอยู่ก็เลยไม่เข้ามาเซตต่อไปของเรามาแล้วจ้า ก็คือเหมือนเริ่มใหม่จากศูนย์ <laughs> มาใหม่หมดเลยนะฮะน้ำซุปมีผักมีหมูไอเนื้ออันนี้คือเราสั่ง extra ขึ้นมานะครับคือในเซตอะเราเลือกได้หนึ่งอย่างคืออันนี้เลยเลือกเป็นหมูเผื่อแบบว่าสายหมูไม่กินเนื้ออะไรเงี้ยก็คือเลือกเป็นหมูดำได้อันนี้เป็นหมูดำสเปนนะครับเรียกว่า Iberico pork นะฮะก็เป็นหมูที่นุ่มมากแล้วก็แบบมีเป่าฮื้อมีอะไรให้เหมือนเดิมนะฮะอันดับแรกเลยเดี๋ยวขอชิมซุปก่อน มาดูเข้มข้นดูนะใสๆแต่เด็กเข้มข้นมันจะเป็นน้ำซุปไชเท้า แล้ว หอมดีนะ ซุปอร่อยเข้มข้นมาก ในเซตนี้มันจะมีน้ำจิ้มพอนสึให้แล้วก็น้ำจิ้มงาให้ก็งาก็คือเราใส่พริกเผาเหมือนเดิมส่วนพอนสึเราก็ใส่พวกผักอะไรต่างๆเครื่องเคียงข้างๆให้ดูลายหมูก่อนเป็นหมูส่วนสันคอ สีแบบดูดีนะฮะ โอ้โหเห็นปะ สวยปะ หมูอะต้องสุกหน่อยแล้วก็ใส่เข้าไปเลย 2-3 ชิ้นมันจะได้แบบลงทีเดียว เดี๋ยวใส่วุ้นเส้นญี่ปุ่นเข้าไปด้วย ชอบกินมากกันเนี่ย ทุกคนนัดเพิ่งถึงบางอ้อตอนเมื่อกี้คือไอ้น้ำจิ้มงาของเขาอะมันมีกลิ่นยูสุด้วยเพราะว่าไอ้นัดกินข้าวอบอะกินตั้งนานแล้วก็แบบเฮ้ยมันมีกลิ่นอะไรหอมๆยูสุวะมันคือกลิ่นที่มาจากเนื้อที่จิ้มงาแล้วไปกินกับอันนั้น เนื้อของเราสุกแล้ว ว้าว หมูนุ่มมาก แล้วน้ำจิ้มอร่อยมากเลยอันนี้ได้กลิ่นยูสุชัดเจนเลยพอนสึหอมๆแล้วตบท้ายด้วยกลิ่นยูสุเตะจมูก อร่อยมาก The best อันนี้เป็นเซตเนื้อรวมราคา 1,190 มันจะรวมแบบเนื้อ top ของเขามาก็คือมีเนื้อโจโรสึนะฮะเนื้อโทคุเซนแล้วก็เนื้อคารุบิเมื่อกี้เรากินโจโรสึไปแล้วเดี๋ยวขอกินเนื้อโทคุเซนยังไม่ได้กินโทคุเซนอันนี้มันจะเป็นเนื้อส่วนซี่โครงนะ ใครเป็นสาวกน้ำดำใครเป็นสาวกน้ำใส คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ว้าว กลิ่นเนื้ออันเนี้ย มันจะหอม ด้วยความที่มันเป็นน้ำใสด้วยแหละทำให้แบบมันจะได้กลิ่นเนื้อแรงกว่าน้ำดำชอบแบบแรก นะครับ
ก็ลูกค้าหลังท้ายใบเสร็จจะมีทำแบบสอบถามนะครับ
สั่งท้ายใบเสร็จเขาไปทำอะไรนะฮะ
ใช่ครับ ทำแบบสอบถามท้ายใบเสร็จครับ
แบบสอบถามท้ายใบเสร็จ
ใช่ครั้งแล้วก็ลูกค้าจะได้เป็นอุนางิยากิครับ
อูนางิยากิก็คือเป็นปลาไหลย่าง
จะเป็นปลาไหลย่างใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอแบบมาให้เขาดูได้ไหม
ได้ได้ครับได้
เผื่อให้คนดูว่าทำแบบสอบถามเสร็จปุ๊บก็จะได้ปลาไหลแบบนี้รอบหน้านะครับแต่ว่าไม่ได้รอบนี้นะ ระหว่างนี้ขอกินชาเขียวก่อนมันดูเป็น เรียกว่านะ soft serve ที่เข้มข้นนะ โอ้ มันจะแบบไม่ได้ไม่ขมไม่ชามันไม่เข้มแต่ว่ามันจะมีความ นมอะไรอย่างเงี้ยอร่อยดี หมดแล้ว อันนี้จะเป็นปลาไหลนะครับที่หลังจากทำแบบสอบถามแล้วเนี่ยเราก็สามารถมารับได้ในครั้งหน้านะครับ2ชิ้นนะครับ ก็ใครที่ชอบกินแบบ sukiyaki ชาบูน้ำดำนะครับนะรับรองได้เลยว่ามาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนมาคนเดียวก็ได้มากับ เพื่อนก็ได้มากินแบบว่าหม้อส่วนตัวเรียงหน้ากระดานกันเลยก็ได้หรือจะเป็นแบบโต๊ะ4โต๊ะ6อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วเนื้อทุกอย่างก็คือดีหมดมันก็จะมีเนื้อที่เราชอบที่สุดกับเนื้อที่แบบ ลองลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วหมูก็ดีนะครับพวกเครื่องเคียงต่างๆก็ดีน้ำจิ้มงาต้องสั่งนะครับแล้วก็ใส่กับน้ำมันพริกเผาลงไปด้วยก็คือแบบสุดยอดนะครับสาขาเนี่ยไม่ได้มีแค่ Mega บางนานะเดี๋ยวแปะไว้ให้ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวแปะไว้ตรงนี้นะครับก็ใครอยู่ใกล้สาขาไหนก็ไปลองชิมกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นลด 30% ด้วยนะสำหรับเซตที่2นะครับเจอกันบ๊ายบาย กด sub ให้ด้วยนะ